ครับ สวัสดีครับ ผมนกเอี้ยงนะครับ ก็เป็นเจ้าของโรงเทียนร้านต้นเทียนนะครับ ก็วันนี้เราก็จะมาดูงานที่เราทำกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นงานเซรามิกรูปโอ่งนะครับ ถ้าจะเห็นก็ขนาดขนาดนี้ใหญ่เท่ากำมือได้เลยนะครับ ค่อนข้างใหญ่เลย ซึ่งในตลาดเนี่ยจะมีที่ผมเห็นนะจะมีอยู่ประมาณสองไซส์นะครับ ของเรานี่จะเป็นไซส์ใหญ่ ก็อันนี้จะเป็นลูกค้าสั่งงานมา ตัวนี้ก็ค่อนข้างเยอะเลย ที่สั่งงานมาตัวนี้จะเป็นงาน กลิ่นสีเดียวเลย สีเขียวนะครับ เป็นกลิ่นตะไคร้บ้านนะ ถ้าผมจำไม่ผิด นี่ก็เรียงกันเต็มโต๊ะเลย ด้านล่างก็ยังรอเทอยู่ อีกเยอะเลย ก็สั่งมาได้นะครับ ใครสนใจ อันนี้จะเป็นดอกไม้ที่เราสต็อกไว้ เอาไว้ใส่ถ้วยทีไรเนาะต่อไปอันนี้จะเป็นที่เราแพ็คนะครับ พร้อมติดสติกเกอร์ อืมกลิ่นตะไคร้ว่า เอ้ยกลิ่นตะไคร้หอมจริงๆด้วย <laughs> จำผิดจำผิดนึกว่ากลิ่นตะไคร้บ้าน อันนี้ก็จะเป็นสีเขียวเข้มนะครับ นี่ก็จะเป็นแผนกแพ็ค จริงๆก็พนักงานคนเดิมนะครับ <laughs> ก็ทำได้ทุกอย่าง พนักงานที่นี่ทำได้ทุกอย่างเลยแพ็คใส่ถุงติดสติกเกอร์ แล้วเราก็จะมาจัดใส่แพ็คอีกที ก็จะเป็นสิบชิ้นนะครับ แบบนี้เลย สวยๆกันแบบนี้ ไส้เทียนขนาดใหญ่ จุดดีแน่นอน การันตีนะครับ นี่ก็จะเป็นแผนกอื่นๆเนาะ อันนี้ผมเองไปส่งของ อันนี้อยู่ที่จตุจักรนะครับ นัดเจอได้เลย ทุกๆวันศุกร์ ส่งทุกๆวันศุกร์นะครับ ใครอยู่ในกรุงเทพสามารถนัดเจอได้นะครับ ก็มีราคาขายส่งให้ ใครจะเปิดร้านเล็กๆ หรือสนใจในธุรกิจเทียนหอมนะครับ ก็สามารถติดต่อเราเข้ามาได้นะครับ เราจะเมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ครับ สวัสดีครับ